ำเสร็จแล้วเนี่ยไม่ฟิตมากนักไม่ง่วงมากนักก็กำลังน่าดูก็เปิดเลย
อ๋อครับ <laughs> ถ้างั้นเราไปกระทู้ถัดไปครับ
ในวันวาเลนไทน์ที่ใกล้จะมาถึงผลสำรวจพบว่าวัยรุ่น27%ยอมจะมีเพศสัมพันธ์อย่างสมัครใจ ในมุมมองวิทยากรคิดว่าค่านิยมรักนวลสงวนตัวกำลังจะล้าสมัยในสังคมนะคะศีลข้อ 3 ของพระพุทธศาสนากำลังเสื่อมลงค่ะ
ถามอาจารย์ก่อนดีไหมเอาฆราวาสซะก่อนเลยอุบาสกเห็นอย่างไรครับในเรื่องนี้
คือมัน ถามว่าศีลเสื่อมลงหรือเปล่านี่ผม ไม่ค่อยคิดว่ามันเกี่ยวกับศีลเท่าไหร่นะครับ
หรือว่า ไม่เกี่ยวกับศีลครับ
เรื่องนี้นะ แต่ว่าถ้าพูดว่าเป็นเพราะว่า วัยรุ่น ไม่มีค่านิยมในการรักนวลสงวนตัวไหมอันนี้ผมว่ามันก็ใช่ นะครับ ส่วนหนึ่งมันเป็นอย่างนั้น
คือเอาละไม่รักนวลสงวนตัวใช้ค่านิยมอาจจะแบบอื่นที่นำเข้ามา แต่ขณะเดียวกันบอกได้ไหมว่าค่านิยมในการรักษาศีลข้อที่3เพราะว่านั่นเป็นลูกเมียคนอื่นเขาอะ
ใช่ครับ
แล้วจะบอกได้ไหมว่าจริงๆแล้วมีปัญหาเรื่องนี้
คือผมคิดว่า ถ้าอ่านในมังคลัตถทีปนีเนี่ยมีอันหนึ่งซึ่งเปิดไว้น่าสนใจนะครับคือท่านคล้ายๆบอกว่าสตรีมีสิทธิ์ในพรหมจารีของตัวเองอ่ะจะให้ใครก็ได้อ่ะ คือมันอยู่ในมงคลสูตรไอ้มงคลัตถทีปนีนี่ซึ่งผมก็ยังงงอยู่ว่า ความคิดแบบนี้มีอยู่ ทีนี้ เวลาจะไปบอกว่าผิดศีลห้าหรือเปล่าเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับว่า เราไปละเมิดสิทธิของใครหรือเปล่า
สิทธิ ก็น่าคิดถ้าพระอาจารย์กำลังจะบอกว่าสิทธิเนี่ยมันเป็นของผู้หญิง
ใช่ไหม ครับ
และถ้าผู้หญิงเขาสมัครใจ
ครับ
มันก็เป็นเรื่องของผู้หญิง
ครับ
อย่างนี้ก็ไม่ต้องถือว่าละเมิด
ไม่ละเมิด
ก็ไม่ผิดศีลข้อ3อีกเหมือนกัน
ครับ
อ้าวทีนี้นั่นนะครับทีนี้พระอาจารย์จะว่าไงผมเนี่ยชอบมากเลยเวลามองหลายๆมุมนี้นะครับ พระอาจารย์ <laughs> ไม่รู้ว่า
คือศีลข้อ3เนี่ยมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับการที่ไม่ไปละเมิดคู่ครองของใคร แต่เรื่องของวา
แต่ถ้าเขาสมัครใจอ่ะที่บอกเป็นสิทธิ์
เลนไทน์เนี่ยมันเป็นเพศสัมพันธ์นอกสมรส
ครับ
หรือเพศสัมพันธ์ก่อนสมรสนะคือถ้ามองเฉพาะตรงนี้ก่อนนะ มันก็ไม่ได้ผิดข้อศีลข้อที่3ถ้าหากว่าการมีเพศสัมพันธ์นั้นเนี่ยเป็นการมีเพศสัมพันธ์แบบที่เรียกว่าไม่ได้คิดจะเอาเปรียบ นะแล้วก็ไม่ได้ไปคบชู้กับใครตัวเองก็ไม่ใช่มีลูกมีเมียแล้วก็ไปมีเพศสัมพันธ์กับคนอื่นนะโดยที่อีกฝ่ายนึงเขาไม่รับรู้ไม่รู้เรื่อง
ครับ ครับ
นะคือ ถ้าการมีเพศสัมพันธ์ในวันวาเลนไทน์ถ้าพูดตรงนี้เนี่ยว่ามันหมายถึงการมีเพศสัมพันธ์ ก่อนแต่งงานหรือว่า เพศสัมพันธ์ก่อนสมรสเนี่ย
ก่อนแต่งงานนะ
มันก็ไม่ใช่ผิดศีลข้อที่3ปัญหาอยู่ที่ว่าการมีเพศสัมพันธ์นั้นเนี่ย มันเป็นการมีเพศสัมพันธ์แบบสัมสอนหรือเปล่าเป็นการมีเพศสัมพันธ์แบบมีความรับผิดชอบหรือเปล่า
อืม ครับ
ถ้ามีเพศสัมพันธ์แบบมีความรับผิดชอบคือว่าเกิดพลั้งพลาดมีลูกมาดูแลหรือว่าแม้จะไม่มีลูกแต่ว่าก็มีความรักมีความเอาใจใส่
ครับ
การมีเพศสัมพันธ์ ไม่ใช่เป็นเรื่องของเรื่องเนื้อหนังอย่างเดียวแต่มีเรื่องของความรักความผูกพัน อาตมาคิดว่าเป็นเรื่องที่ยอมรับได้
ครับ
แต่สิ่งที่มันน่าจะเป็นปัญหาก็คือว่ามันเป็นเพศสัมพันธ์แบบสัมสอนมันไม่ใช่แค่นอกมันไม่ใช่แค่ก่อนสมรสอย่างเดียวมันเป็นเพศสัมพันธ์แบบสัมสอน หรือฝ่ายหนึ่งอาจจะมีความ ยอมมีเพศสัมพันธ์เพราะเขารัก ซึ่งส่วนใหญ่เป็นผู้หญิงเขาจะรู้สึกว่าเขารักผู้ชายแต่ผู้ชาย คิดจะเอาเปรียบเขาคิดจะหลอกเขา
ครับ
อันนั้นเนี่ยมันผิดศีลแน่
แต่จริงๆแล้ววาเลนไทน์เนี่ยมันเป็นเรื่องวันแห่งความรักมันไม่เห็นเกี่ยวกับเพศสัมพันธ์แต่ทำไมคนไทยบอกตั้ง
ฝ่ายผู้ชาย
27% เนี่ย ไปยอมที่จะมีเพศสัมพันธ์ซึ่งมันจะเข้าใจเซนต์วาเลนไทน์ก็เข้าใจผิดอีกแล้วก็ไปเรื่องอีกเรื่องหนึ่งเนี่ยพระอาจารย์มองว่าไงครับปัญหานี้
คือมันเป็นค่านิยม แล้วก็เป็นบรรยากาศ นะ แล้วก็เป็นการโฆษณา นะ คือที่จริงก็ไม่ใช่วันวาเลนไทน์อย่างเดียว
ลอยกระทงวัน
วันปีใหม่อะไรด้วย
สงกรานต์
คือมันถูกกระตุ้นให้ เทศกาลเหล่านี้มีความหมายในทางเพศและเป็นเฉพาะเพศสัมพันธ์แต่เฉพาะร่างกายแต่ไม่มีเรื่องของความรับผิดชอบเข้ามาด้วย
อืม
ปัญหาก็คือว่า เราจะโทษเด็กอย่างเดียวได้หรือเปล่าผู้ใหญ่ ถึงแม้ว่า จะไปมีเพศสัมพันธ์แต่ไม่มีเพศสัมพันธ์ในวันวาเลนไทน์ไม่มีเพศสัมพันธ์ในวันลอยกระทงแต่มีเพศสัมพันธ์ตลอดปีเนี่ย
ยิ่งหนัก
ถูกไหมถูกไหม
ครับ
คือตอนนี้เนี่ยเราไปโทษวัยรุ่นว่าวัยรุ่นนี่วันวาเลนไทน์ก็ดีวันลอยกระทงก็ดีมีเพศสัมพันธ์ก็เยอะแยะ แต่จริงๆผู้ใหญ่ ก็ทำแต่ว่าไม่ได้ทำในวันนั้นเป็นพิเศษแต่ว่าทำตลอดปี
ครับ
มันเป็นปัญหาของผู้ใหญ่ด้วย
จริงๆแล้วพุทธศาสนาเนี่ยมองเพศสัมพันธ์เพื่อสร้างเผ่าพันธุ์ของมนุษย์ใช่ไหมครับหรือว่าเพื่อความสนุกในเนื้อหนัง
คือท่านบอกว่าต้องมีกามสังวร กามสังวรก็คือว่าคือมีสังวรในกามก็คือว่า ไม่คือพุทธศาสนายอมรับว่าความสุขจากกามเนี่ยหรือว่ากามสุข หรือความสุขจากเพศสัมพันธ์เนี่ยมันเป็นส่วนมันเป็นเหตุผลของการที่มนุษย์มีเพศสัมพันธ์ซึ่งพุทธศาสนายอมรับได้แต่ให้มีความประมาณถ้าเรียกว่ากามสังวร
ครับ อืม
ซึ่งสมัยก่อนเนี่ยกามสังวรเนี่ยเขาก็ตีความแตกต่างกันเช่น หมายถึงว่ามีคู่ครองหลายคนได้
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
คือมีเมียหลายคนได้แต่ว่าให้
ครับ
ไม่ให้ไปละเมิดของคนอื่นเขา
อ๋อครับ
แต่ในปัจจุบันเราก็บอกการมาสังวรนี่ก็ต้องแคบลงเหลือแค่ผัวเดียวเมียเดียว
ครับ
ใช่ไหมอันนี้ก็เป็นเรื่องการตีความซึ่งอาตมาคิดว่า ถึงเวลานี้เราก็ต้องเห็นว่าการมาสังวรแบบเพศผัวเดียวเมียเดียวก็ดีแต่ผัวเดียวเมียเดียวไม่มีการมาสังวรก็มี
ครับ
คือ ทั้งอาทิตย์ทุกเช้าเช้ากลางวันเย็นเช้ากลางวันเย็นเนี่ย มันก็ไม่ถูกแน่แม้ว่าจะเป็นผัวเดียวเมียเดียวก็ตาม
ครับพระอาจารย์มหาจันยาครับ
อันนี้ก็ อาตมามองเห็นว่าก็ที่ท่านอาจารย์ได้ใช้คำว่าสัมสอนอันนั้น ก็น่าคิดอยู่เหมือนกันแล้วก็เป็นเรื่องของความไม่รับผิดชอบ แต่ทีนี้อาตมามองไกลไปมากกว่านั้นก็คือว่า เมื่อพูดถึงความรักเนี่ย พอดีอาตมาชอบศึกษาศัพท์ทางพุทธศาสนา อาตมามองว่าถ้ารณรงค์ให้ถูกอธิบายให้ดีเราก็จะได้มุมอื่นด้วย
ครับ
เช่นความรักมีคำว่าปิยะ ทำตัวให้น่ารัก ทำตัวให้น่ารักยังไงหนึ่งทานเป็นผู้ให้ ให้สิ่งของให้ธรรมะให้อภัยก็ได้
อืม
ทำตัวให้น่ารักกว่านั้นปิยะแปลว่ารักเหมือนกัน สองปิยวาจาวันวาเลนไทน์พูดเพราะกันเป็นพิเศษ
อืม
สามอัตถจริยาบำเพ็ญประโยชน์ เช่นยกตัวอย่างว่าขอเด็กไทยทั่วประเทศเนี่ยอาจจะไม่ให้ดอกกุหลาบกันก็ได้แต่มอบกล้วยให้กันก็ได้
อืม
ถ้าตอนนี้เงาะออกมาก็มอบเงาะให้กันคนละถุงวันวาเลนไทน์ มันจะได้ช่วยสร้างเศรษฐกิจชุมชนด้วย
อืม
มอบกล้วยฉาบก็ได้
ครับ
มอบมะขามหวานก็ได้ทุกภูมิภาคเนี่ยเป็นวันที่วัยรุ่นลุกขึ้นมากินผลิตภัณฑ์พื้นบ้านเพื่อให้มีความรัก
ครับ อืม
เรียกร้องความรักรักความเป็นไทยรักพ่อรักแม่ต่างๆเนี่ยอัตจริยาบำเพ็ญประโยชน์รักถนนหน้าบ้านวันวาเลนไทน์เก็บขยะซะหน่อยดีไหม
อืม
นะพัฒนาหมู่บ้านกันอัตจริยาสมานตตาพูดคุยเป็นกันเองบางทีหัวหน้ากับคนงานไม่เคยคุยกันวันนี้ลดตัวตนมากินข้าวด้วยกันก็น่ารักปิยะ
โอ้ถ้างั้นวันวาเลนไทน์ก็จะมีประโยชน์
เนี่ยอันที่สองมีอีกอเปมะนัตถิอัตตะสมังเปมัง
อืม
รักอื่นเสมอด้วยตนไม่มี เมื่อรู้ว่าตัวเองเนี่ยเป็นที่รักแล้วเนี่ย
ครับ
ก็